ทริปบังหน้าน้ำไม่อาบเนี่ยจับตัวการชักชวนขยายผลจับYABA 15.6 ล้านเม็ดพบเครือข่ายทั้งผู้ซื้อผู้ขายยาเสพติดโดยนะครับให้ใช้การออกทริปเนี่ยเพื่อบังหน้าก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของทริปน้ำไม่อาบนะครับที่ออกทริปนะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามว่าเอ๊ะที่ออกทริปเนี่ยเป็นการบังหน้าเพื่อเอารถไปแข่งใน ถนนหลวงหรือเปล่าแล้วก็มีคดีต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้และก็สร้างความเดือดร้อนนะครับล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาว่าเมื่อวันที่27 ธันวาคม 2567เนี่ยพลตำรวจโทนะครับสำราญนวลมาผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานป้องกันและปราบปรามขับขี่ รถเนี่ยโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นการแข่งรถนะครับพร้อมด้วยนะครับพลตำรวจตรีสารในนะครับคงเมือง ผู้กำกับการนะครับสภ.เนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพันตำ